โอ้โห ดูนักวิ่ง นักวิ่ง เฮ้ย ดูดูยืด คนนะครับ นี่ ดูนักวิ่งครับ แชมป์ อ่า ตอนนี้ก็ถึงดอยเสมอดาวนะครับ ผาหัวสิงหกร้อย เมตร ฝั่ง ดอยเสมอดาว นี่ครับ ไล่ตะวันแรง อ่า มาดูปลากันครับ ที่ อะไรนะ น้ำอะไรนะ น้ำมือเหรอ แวะมาดูกระต่ายกัน ต้องขุดรูเนาะ
คุณรู้อยู่ขุด
ขุดอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ขุดรูคลอดลูก
คลอดลูกเหรอพ่อเออ
อ๋อเฉพาะคลอดลูกใช่ไหมครับ
ดูกระต่ายเต็มเลย
ถ้าเลี้ยงกระต่ายเราจะรู้แต่ชีวิตของมัน
โอ้โห
อืม
มันฉลาดกว่าคนนะ
แต่มันแพร่พันธุ์เร็วมากเลยนะ
แต่แพร่เร็วมากลูกมันดก
เวลามันออกคลอดลูกนี่มันก็ถอนขนของมัน
อืมถอนขนตัวเองเต็มหมดนะเนาะ แม่แล้วก็แพร่พันธุ์เร็วด้วยนะนะ
ปี ปีหนึ่งเกิดได้สามข้อ
ใช่ครับ ตัวเล็กบางทีมันโอ้โห ได้ลูกเร็วอ่ะ
นี่กำลัง กำลังเอามาเลี้ยงได้สามเดือน
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บเดียวผมว่าเต็มแน่เลยครับ ผมเคยเลี้ยงอยู่
เรียกกระต่ายอะไรนะ
หมา
หมาล่อ
หมามาเห่าทีเดียวอะ
ตกใจ
อันนี้ก็ฟาร์ม
แงแงแงตาย
ธรรมดา
กระต่าย
กระต่ายพันธุ์อะไรครับลุงพันธุ์ธรรมดานี่
มันขี้ตกใจน้องกระต่ายอ่ะ
พันพื้นบ้าน
กระต่ายพื้นบ้าน
ถึงบ้าน
ถ้าถ้าเอากระต่ายพวกพื้นเอ่อกระต่ายพันธุ์จริงมาเลี้ยงมันมาเลี้ยงแบบนี้มาเลี้ยงไม่ได้หรอก
เอาเอาอันนั้นนี่กินไหม
เนาะ
ที่รีสอร์ทนะครับ
อืมอร่อยอร่อย
น้อยรีสอร์ท
รีสอร์ทนาน้อย กับเช้าเนี่ย
แต่เป็นห้องห้องนี้น่านอนดี
กระต่าย
อันนี้เป็น
เฮ้ยรอแล้วตีแล้วนี่นี่
อืมอร่อย
กัดกันนะตัวผู้มันจะครองความเป็นใหญ่กันนะ
เออไม่รู้ใครเป็นหัวหน้าเนี่ย
ตัวไหนจะได้ตัวนั้นเป็นใหญ่
<laughs> อืมตัวนั้น โหนั่นเนาะ โหลงข้างล่างเนาะ
เออ
เบบีแต่เบบีกับแม่
เออน่ารักตัวนั้น
ดูมันกัดกันนะบางทีหูขาดเลย
เออ เออ
ตัวไหนหูขาดเลยนะ
เออ
นี่อ่ะมีหูเดียวอ่ะ
เออ เออ มันกัดกันนะ
อ๋อ
แต่มันออกลูกเร็วมาก ผมเคยเลี้ยงอ่ะ ตัวเล็ก
สามเดือนเออสามเดือนมันก็คลอดสามเดือนมันก็คลอด
อืม แพร่พันธุ์แป๊บเดียว โอ้มันเป็นแผลมันกัดกันบ่อยแน่เลยเนี่ย
กัดกัดกันอยู่แบบนั้นแหละ
โอ้ เป็นแผลเยอะเลยเนี่ย หัวขาดนี่ไม่ธรรมดา
แล้วก็เวลามันเป็นแผลเป็นอะไรเราไม่ต้องรักษามันหายเองมันอ่ะ
<laughs> ครับ
ดูสิ หูขาดมันยังหายเอง
อืม นี่เอง โอเคไปแล้วครับ
โชคดีนะลุงนะ
ครับขอบคุณครับ อ่าสวัสดีครับ
จะไปไหนครับป่า
วันนี้เราจะเดินทางไปดอยเสมอดาวนะครับ ในรอบหลายๆครั้งนะครับจำไม่ได้ว่ามากี่รอบแล้ว ผมมาหลายรอบแล้วครับ อันนี้ก็พาพี่แอดพี่ครู
พี่ครู
อ๋อไม่ใช่เหรอ
<laughs> โอ้โห
อ๋อ นี่คือพี่ครูพี่แคทครับ โอ้โหตาย จริงๆมุกไม่ใช่มุกครับแป๊กจริง
แปลกจริงใช่ไหมลั่นลั่นจริงนึกถึงพี่ครูอะคิดถึงพี่ครูมากอะ
เชียงของ อืม เออ เออ
ถึงไวนี่อยู่มันโค้ง
ไม่วันนี้เพิ่งคุยกับพี่ครู พี่แคทเป็นครั้งแรกนะครับ
เพิ่งมาครับเพิ่งเคยมา
เพิ่งมาครั้งแรก พี่แอดนี่สองมั้งสามแล้ว
ไม่รู้นับ
โอ้แต่ผมหลายรอบครับ ก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้
บรรยากาศเวลามันเปลี่ยนไปครับ ภาพบรรยากาศมันก็ดีขึ้น ก็เดี๋ยวไปดูข้างบนครับ บรรยากาศเป็นไงบ้าง
มีนักวิ่งนะมีนักวิ่ง
ตอนนี้ก็เวลาจะห้าโมงแล้วครับ ก็เย็นๆแล้วอากาศไม่ค่อย หนาวแล้ว ฮ้อนๆแล้วนะครับโซนโซนน้ำหมื่น
ไปเจอแก่
นาน้อยนะครับ เนี่ยรถเท่มากเลยนะ
เออเท่
เออมาดูรถอะไร
นะ
เออเจอรถเท่รถกระปุก
โอ้โหเท่ว่ะ ถ่ายทันไหมไม่ได้ถ่าย
รถตำรวจนี่จับ
โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างบน
ที่ป่าเนาะ
มีเส้นทางนะครับ นี่ทะลุออกอำเภอบ้านโคกอุตรดิตถ์เดี๋ยวไปส่งพี่แอดทะลุได้เลย
ตรวจงานด้วยออกไปโคก
มันจะออกแถวปังไฮปังคอมเนาะ
อืม
ออกห้วยนากาครับทะลุบ้านโคกได้ครับอ้อมได้
หมายถึงทางรถวิ่งใช่ไหมครับ
ทะลุออกเลยได้ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องข้ามโป๊ะใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่คนละเส้นครับนี่เส้นดินครับ
คนละเส้น เปิดเมีย
นะเดี๋ยว
อืม
อ่าตอนนี้ถึงกรมทางหลวงนาน้อย ดอยเสมอดาวแปดกิโลนะครับ
ต้องต้องวิ่งกลับวิ่งตรงนี้เราวิ่งกลับเนี่ย
ก็ดูบรรยากาศเส้นทางค่อนข้าง
แต่ถ้าจะวิ่งไปอย่างนี้นะขึ้นเขาอย่างเดียวแล้วทีนี้
ต้นไม้เยอะ
อืม
ดูบรรยากาศการเดินทาง
ขึ้นตลอดใช่ไหมชั้น
ตอนนี้ถึง ด่านทางเข้า ไม่มีคน เขาก็เริ่มลงมาเยอะแล้ว น่าจะไปทำข้าวโพดด้วยเหรอทำสวนมีหมู่บ้านอยู่ข้างในมี
ชาวบ้านทำงาน
นี่ช่วงนี้ก็ขึ้นครับ ตอนนี้จอดให้นักวิ่งนะครับ โอ้โห ดูนักวิ่ง นักวิ่ง เฮ้ย ดูดูยืด
ห้าชั่วโมงยังไม่ถึงก็แวะกลับมารับหน่อยเด้อ
เอาดูนักวิ่งครับ นี่จะวิ่งขึ้นนะครับ โอ้โห ไปแล้วเราไม่วิ่งครับ เราพักผ่อน
นะเสร็จลงขึ้นเลยเหรอ
โอ้โห มาจอดตรงนี้ด้วย
แต่ที่จะเมื่อกี้น้องพี่แอดนั่นลาดมาเออ
อืม โอ้ยดูดาวครับ พระจันทร์เหรอ
ดาว ป่าว่าดาวอะไรเห็นตอนนี้
อ๋อ อ๋อ
อีเกิ้งอีเกิ้ง
อีเกิ้งเหรอโอ้ทีกี้ผมก็ไม่รู้ไง
จัดจัด
อ่า ตอนนี้ก็ถึงดอยเสมอดาวนะครับ ผาหัวสิงหกร้อย เมตร นี่เข้าไปข้างในนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาดูครับคนไม่น่าจะเยอะ
ณปัจจุบันน่าจะติดโควิด
ดูข้างๆ
แต่นี้เขาน่าจะไม่ให้มานอนแต่เรามาเที่ยวถ่ายรูป
มีเช่าเต็นท์ตรงนี้ด้วยโอ้ ตรงนี้น่าจะเผื่อเต็มนะครับมีเช่าเต็นท์แต่มันเต็มเยอะเลยล่ะถ้าคนเยอะ
ประกาศปิดท่องเที่ยว
ประกาศปิดโควิด นะครับแต่เปิดอยู่ไปได้อยู่
ต้องบอกเขาบ้างนะเขาอยู่
ไป ไม่มีคนไป
คุณลั่นมาได้ยังไงเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะครับ
บอกมีใคร มีใครมาหรือมั้ง
อือเนี่ย โอ้ทางดีกว่าสมัยก่อนเยอะมากเลย
ตรงเลยเนาะ
มีที่กั้นด้านซ้ายนะแต่ก่อนไม่มี
ไป สุดเลย
ทางดีครับสะดวกครับช่วงนี้สองเลนแต่ก่อนนะคะเลนเดียวนะ
สองเลนแต่แต่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันกว้างขึ้นแล้วมันมีข้างกัน
ติดอ่ะ
ตรงอีกใช่ไหม
ลงไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ห้ามจอดตลอดแนวฝ่าฝืนปรับสองพัน
ไป
เอ้า
ซ้าย
ไปซ้ายเหรอ่ะ
จริงๆต้องตรงไปนะ
ทางขึ้นเสมอดาวเขา
ตรงเลย
จริงๆต้องตรงแต่ปิด โอ้ช่วงนี้ปิดครับ
ผาล้อมดาวอ๋อเนี่ยล้อมดาวที่กำลังฮิตตรงเนี้ยจะไปไหม
ลงไปข้างล่างก่อนเนาะเพราะมันปิดข้างบนอ่ะ
ที่ว่าเขากำลังบูมแต่มันเป็นทางดินแล้ว
โอ้ช่วงนี้ปิดครับ
มันจะเงียบกว่าแล้วก็ปิดจริง
บอกว่าไอ้นั่นบอกว่าเลี้ยวซ้ายไปเลยนะ
โอ้ปิดครับ ช่วงนี้งดแต่ก่อนไม่ไม่มีนะเส้นนะเนาะ แต่ก่อนไม่มีนะเพิ่งดันใหม่
จะแยก
เออ
ๆสวย
โอ้ทางฝุ่น นอกจากจะจอดตัวนี้แล้วเดินขึ้นไป โอ้เขาตัดขึ้นใหม่อ่ะเนี่ยโอ้
อันอันนี้คือพอขึ้นไปก็สุดเลยใช่ไหมก็เจอเลยใช่ไหม
ไม่ได้มา พี่แค่พี่แค่ต้องจอดน่ะ
โอ้จอดได้ไม่ได้ไม่ได้ชันไม่ได้
จอดหัวซุกไป ไม่ได้ก็คงเที่ยวไม่ได้ละ
มันจะไหล แล้วตรงนู้นนะลองไปไหมวิวเราจะไปไหนตรงนี้
อ่ะอันนี้ไล่เคียงดอยนะครับเข้าซ้ายกับพี่
หรือจะไปอีก
ไปไล่
ไปไหนจะไปไง
ภูนู่นก่อน
เนี่ยไปซ้ายเนี่ย
ไปภูนู่นก่อน
ลงถ่ายวิวนี่กว่า ดูแล้วมันไม่เคยไปไม่ได้เป็นแบบดอยปลูกอะไรต้นไม้ปลูกผัก
ลงก่อนใช่ไหม
เออลองลองดูก่อน ดูไม่มีคนเลยครับช่วงนี้ ขายของขายของไม่มีแล้วเหมือน จริงๆนักท่องเที่ยวก็น่าจะมาเที่ยวนะแต่อันนี้เขาปิด
มันมันเขาไม่ให้เที่ยวไงแล้วเขาก็เลยไม่มาขาย
เออ มันก็เลยเงียบครับคนเงียบมากครับ อันนี้ดอยไร่ตะวันแดง ไร่ตะวันแรง แรงคือตอนเย็นสวยงาม คนไม่มีเลยครับ อันนี้ดูบรรยากาศนะครับ อากาศก็เย็นนิดหน่อย ดอยเสมอดาวเขาปิดนะครับไม่ให้เที่ยว มันขี่รถเลยมาเพิ่งมาครั้งแรกผมก็ไม่เคยมา
นอน
โอ้ อันนี้เขาก็ทำที่กางเต็นท์เหมือนกันนะเนี่ย เผื่อดอยเสมอดาวมันเต็มดอยเสมอดาวเต็มที่กางได้ไม่กี่เต็นท์หรอกแป๊บเดียวเต็ม อันนี้ก็แวะมาดูครับ
จริงๆไปนู้นตรงนู้นแหละ
อันนี้เป็นดอยอะไรไม่รู้เนี่ย
ที่กลางเต็นท์อะ
วันนี้เขาทำเพิ่มมาเนาะ เออ
มันเป็นไร่ของเขาด้วยแหละเขาก็เลย
ทำขึ้นมาเอง
อ่าทำเอง
เพราะว่าข้างนอกแตะกอนบ่มีนะเส้นนั้นนะ
อันนี้เก็บเงินค่า
เขาตัดใหม่เนี่ยอันนี้คือน่าจะสร้างใหม่ครับ ดูแล้วที่นั่นมันคนน้อยอ่ะเดี๋ยวมันคนเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยสร้างขึ้น
แต่ว่าถ้ามาหน้าฝนตรงนี้น่าจะโอเคกางเต็นท์นอนดูหมอก
โอ้ตรงนั้นเป็น ตรงนั้นเป็นยังไงที่การห้องน้ำนั่นเหรอ ฝั่งนู้น ดอยเสมอดาวมาได้แล้วก็มาดูชมวิวฝั่งนี้ ดูบรรยากาศไล่ตะวันแรงได้
ขี่ขึ้นไปข้างบนได้ไหมนะ ขี่ขึ้นไปบนนะดูข้างบน
ข้างบนอ่ะ ก็จะเดินเข้าไปดู ตอนนี้ก็เข้ามาที่ไร่ตะวันแรงนะครับ ก็ดอยเสมอดาวเขาปิดนะครับช่วงโควิดก็ไม่มีนักท่องเที่ยวนี่เราเข้าแวะมาดูครับ ดูบรรยากาศ ไร่ตะวันแรงนะครับ หรือพูดผิดพูดถูกครับ อันนี้ก็เป็นบ้านคนน่าจะเป็น ที่ที่ของเขาแล้วเขาทำขึ้นมาผมก็ไม่เคยมามาครั้งแรก โน่นตรงโน้นครับดอยเสมอดาวข้างบน นี่เราดูบรรยากาศโอ้มีรถอยู่นู่นเลย แต่ก่อนไม่มีเดี๋ยวนี้มีเขาน่าจะทำเพิ่มครับ ที่ไร่ตะวันแรง แรงก็คือตอนเย็น พาดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับไร่ตะวันแรง มา เดินถ่ายคลิป ตัวเองนะครับ ที่ไร่ตะวันแรงครับ คนก็เงียบสนิท เพราะช่วงโควิดหยุด นี่ โอ้ยเขาทำไร่ น่าจะเป็นที่ส่วนของบุคคล โอ้พระที่สวยครับ ก็มาเที่ยวกับทีมงานนี่พี่แคทพี่ โอ้มีบ้านอยู่ข้างหลังเนาะนี่น่าจะเป็นที่ส่วนบุคคลนะฮะ พอไล่เต็มก็ลงมาข้างล่าง
ที่อะไรอยู่บนดอย
อืม
ข้างล่างมีต้นไม้
โอ้เนี่ยที่ บ้านรู้สึกไม่มีคนอยู่มันจะล็อก โอ้ได้ยินเสียงรถอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อืนอืนอืนอยู่นู่นน่ะมีบ้านอยู่นู่นน่ะ มีรีสอร์ทอยู่นู่นมั้ง
ไม่ทางไปนู้น
มันน่าไปหุ่นเลยเนาะมีหางหุ่นเลย โอ้ทางเขาทำทางเข้าไปเยอะ โอ้พระจันทร์นะครับขึ้นเร็วมาก ที่ดอยเสมอดาวนะครับอันนี้อยู่ด้านล่างครับที่ดอยเสมอดาวนี่เขาปิดนะครับ ช่วงโควิดห้ามนักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็เงียบเลยครับ ดูบรรยากาศอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้มาอยู่ข้างล่างที่บ้าน อะไรบ้านไร่ตะวันแรงนะครับวันนี้ก็ ดูบรรยากาศก็เยี่ยมชมบรรยากาศสักแป๊บนึงก็จะกลับแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับช่วงยุคโควิดนะครับแล้วก็หนาวจะหมดแล้วครับคนก็เริ่มไม่มาเที่ยวแล้วสถานที่ก็ปิดกันครับโอ้ดูเส้นทางครับ อันนี้ทางน่าจะทำใหม่ครับ
มีต้นโพอยู่
เป็นที่ท่องเที่ยวใหม่ สมัยก่อนมาไม่เคยมีครับ
โอ้ แต่ให้ห้ามมาเที่ยวดินอย่างนี้ก็ไม่ไหวเลย
โอ้โหนี่คุณ
ต่อให้เปิด
ทางดิน <laughs> <laughs> อันนี้เขาทำใหม่นะครับน่าจะอยู่หลังหลังอะไรหลังเขา หลงดอยเสมอดาว
หน้าฝนนี่แหละดูแล้ว
โอ้โห
นี่ทำเหมือนที่รถนี่ดี
ดูครับ ช่วงนี้ เจ้าของกิจการแล้วก็เงียบหมดแล้วคงไม่มาแล้วเพราะว่าคนมาเที่ยวดูบรรยากาศ
มีคนมาเยอะแล้วนะ
เงียบเหงา ก็น่าจะมีช่วงเทศกาลที่ทำนี่ นี่ที่ลานกลางเต็นท์นะเนาะเออ
คนอยู่นะ ขวามือเนี่ยมีคนอยู่ด้วย
เอ้ยขวาไปขวาไหม
เข้าไปดิ เข้าไปเลยตรงไปเลย
ตรงหรือขวาขวาดิตรงมาตันนะไปทางขวานี่นะ
ทัก
ขวานี่อันนี้มันตันเป็นลานเฉย
กาจะทักทายลูกพี่นะ
อ๋อไปถามเขาใช่ไหม
ๆนี่คนอยู่ข้างล่าง
เข้าไปพูดคุยหน่อยก็ได้ เออ
เอามอง
นั่งกินเหล้าเดี๋ยวให้พี่แอดนั่งกินเหล้ากับเขาสักหน่อย
เอ้า
มาเดินตลาด
ผมเปิดหน้าต่างตลอดเลยนะแก
ใช่
ฝุ่น <laughs> โอ้โห
ใช่คือฝุ่นได้
อ่ะนี่เขาก็นั่งกันคุยกันอยู่นะ
โอ้ ย
นี่ฝากกันไว้
เผื่อแวะไปทักทาย
จะลงไปทักทายไหมคุย
อืม อ่าอันนี้ก็ห้องน้ำครับ ดูบรรยากาศนี่เข้ามาข้างใน ช่วงนี้เขาก็รื้อครับเก็บสถานที่เพราะว่านักท่องเที่ยวไม่มีละ โอ้ดูบรรยากาศก็แวะมานั่งคุยกับ พี่ๆเขานะครับนั่งคุยกันอยู่ กำลังโซเล่กันอยู่ก็แวะมาดู ก็นี่เขาจัดสรรที่ท่องเที่ยวช่วงนั้นคนน่าจะเยอะครับช่วงนี้มันคนไม่ค่อยมีละ ก็เก็บอะไรไม้ไม้ไผ่ ดูฝั่งนู้นนะครับที่เป็นถุง ปุ๋ยน่าจะเก็บข้าวโพดครับ โอ้แต่ถ้าเก็บน่าจะแบกขึ้นอีกต้องใช้โฟร์วินอีกนะแล้วก็รถไถ วันนี้ก็เก่าๆครับดู บริเวณห้องน้ำ โอ้ อันนี้ก็เป็นบ้านนะครับที่เขาเริ่มจะรื้อนะครับ เพราะไม่มีคนมาละ เอ้ามาถ่ายผมทำไมเนี่ย
ตรงนั้นมีกระต๊อบเห็นไหมแล้วมีต้นไม้แบบเขียวที่ผมอยู่ต้นไม้
<laughs> นี่นี่ก็รื้อครับ หมดเทศกาลก็รื้อครับพอดีเจ้าหน้าที่เขาบอกรื้อมีห้องนงห้องน้ำเรียบร้อยเลยเนี่ยแต่ด้านหลังโอ้ มีห้องน้ำเรียบร้อยเลย นี่มีห้องน้ำในตัว เออ ดูบรรยากาศน้องบ้านหลังนั้น อืมป่าข้าวโพดตอนนี้ตอนเย็นครับตอนแรง ก็ตอนนี้หกโมงให้หกโมงกว่า นี่ก็ ทีมงานรื้อครับ พาดูบรรยากาศ ช่วงไม่ใช่เทศกาลเขาก็รื้อนะดูหินดูอะไรนั่นแหละ แต่ก่อนช่วงเทศกาลเขามาเที่ยวกันเยอะ คนเต็มนะบอกเนี่ย
เฮ้ย
ตอนนี้ก็
ตรงนี้ไงที่เราจะจอดใช่ไหม
จะกลับแล้วนะครับก็ เขาห้ามนะครับว่า ปิดนะครับโคซิ่งนี่ โควิดสิบเก้าก็จะเงียบๆหน่อย
โทษมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
อันนี้เราก็ไปดู จุดบริเวณข้างล่างที่ไม่ปิดนะ ไปดูบรรยากาศการเก็บสถานที่นะครับ เอออันนี้อะไรพนักงานป่ะ ไม่น่าจะใช่ดูบรรยากาศนะครับ ก่อนจะกลับนะครับ โอ้เสมอดาวตะวันร้อน <laughs> นี่ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ยามเย็นโอ้โหสวยงาม
เย็นแน่ๆเนาะ ก็นี่เปิดแอร์
อากาศเริ่มไม่เย็นแล้วครับนี่เงียบช่วงนี้เงียบสงบ
กำลังสบายอากาศกำลังสบาย
อืม ก็จะเดินทางกลับนะครับ
เนี่ยมันโคกเลยไป
พาพี่แคทมาดู อะไรนะท้องทุ่งสีทอง
ทุ่งหญ้าสะวันนา
เออเพราะสีเขียวเริ่มน้อยลงมันมันเริ่มแรงครับอากาศ
แห้งแล้ง
บรรยากาศก็เริ่มเหงาๆแล้วครับ
เขาแน่
ช่วงนี้คนไม่มีนะครับก็งดการท่องเที่ยวครับโควิด ก็ให้อยู่บ้านนะครับเก็บภาพบรรยากาศ ตอนนี้ก็จะจบ คลิปนี้นะครับกับการมาท่องเที่ยวดอยเสมอดาวแต่ยังไม่ถึงดอย
เลี้ยวซ้าย แต่เป็นมันโค้งไปแล้ว
พี่แคทต้องไว้รอบหน้าครับ โควิด เราไปเที่ยวดอยแล้วนะ ไล่อะไรวะ ไล่ตะวันแรง
ตะวันแรง
จะรอเขาข้างบนไหมหรือว่าจะกลับเลย
ไม่มันไม่มีอะไรแล้วมั้งมันเป็นทางที่จะไปมันโค้ง
ก็ได้
อ๋อจะรอเขาใช่ไหมเขาวิ่งขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ อ้าว ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์นักวิ่งโอ้โห
เดี๋ยวเจอกันเด้อ เดี๋ยวเจอกันเด้อ
โอ้โหนักวิ่งสุดยอดครับ โอ้โห เราไปดูดอยแต่มีนักวิ่งวิ่งตามครับ ประมาณกิโลนะห้าโล
ไม่เย็นว่ะพี่แอน ไม่เย็น
เฮ้ยเสียงนก หวังรถเด้อเปิดไฟหน่อยเด้อ นี่ เฮ้ยสุดยอดเอ้า มีน้ำเลยเหรอ เอาน้ำจากไหนอะ เฮ้ย นี่วิ่งมาจากข้างล่างครับ เฮ้ยมาแล้วอีกคนนะครับ นี่ หนูนักวิ่งครับ
Run.
แชมป์ หลายสมัยนะครับ เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูน้องเอกครับนี่ จะกลับแล้วครับ ถ้างั้นก็วิ่งกลับเองนะ ให้เวลานั่งพัก <coughs> นะอันนี้โอเคแล้ววิ่งขึ้นดอยแล้วขนาดนี้ ฟิตเปียครับ พอดีดอยเสมอดาวปิดเข้าไม่ได้ เงียบ เออ เก็บภาพบรรยากาศ นี่บ้านโคครับแปดสิบสองอุตรดิตถ์หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดโล นี่นักวิ่งนะวิ่งจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเฮ้ยหาคลิปอ่ะหารูปอ่ะ เออนี่ วิ่งเสร็จก็เก็บภาพ เราก็ดูบรรยากาศก่อนจะกลับ ตอนนี้เราก็ กลับมารับทีมงานนะครับ ที่วิ่งมาจากข้างล่างสู่ข้างบนครับ ก็สายนี้เขาฟิตนะครับ เราไม่ฟิต เราก็ เป็นหวัดนะไม่สบาย เราก็ไปดูข้างบนมา ตอนนี้ก็จะรับแล้วก็จะกลับ นาน้อยนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศ นานๆมาครับ แต่ก็มาบ่อยเหมือนกันครับที่ดอยเสมอดาว ก็โอเคครับ สวัสดีครับกับคลิปนี้นะครับ สั้นๆ เราก็จะเดินทางกลับครับ โอเคครับ สวัสดีครับ